หนึ่ง กั้งตั๊กแตนเจ็ดสี หรือ mantis shrimp เจ้ากั้งตั๊กแตนเจ็ดสีเป็นกั้งอีกสายพันธุ์หนึ่ง ที่มีชื่อเรียกอีกหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น Sea Locust Prawn Killers และ Thumb Splitters โดยที่เจ้ากั้งตัวนี้มีความเป็นนักล่าในตัวสูงมาก แถมยังเป็นสัตว์หายากมากๆ พวกมันมีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Odontodactylus Silurus เป็นครัสเตเชียนชนิดหนึ่ง จัดอยู่ในวง Odontodactylidae พวกมันเป็นกั้งที่มีสีสันสวยงาม มันมักอาศัยอยู่ตามพื้นทรายนอกเขตแนวปะการัง บางครั้งอาจพบได้ในเขตน้ำตื้น ส่วนใหญ่หลบซ่อนอยู่ในรูที่มีทางออกหลายทาง แต่บางครั้งอาจเดินอยู่บนพื้น เพื่อหาอาหารได้แก่หอยฝาเดียว กุ้ง ปู หรือปลาขนาดเล็ก ตาของเจ้ากั้งตั๊กแตนเจ็ดสีมีการพัฒนาสูงสุด จนถือได้ว่าเป็นสัตว์ที่มีระบบการมองเห็น ที่ดีที่สุดในบรรดาอาณาจักรสัตว์โลก โดยดวงตากลมโตทั้งสองข้างนั้นสามารถกลอกกลิ้งไปมาได้อย่างเป็นอิสระ และมีเซลล์รับแสงมากถึง สิบสอง สี เมื่อเทียบกับตามนุษย์ที่มีเซลล์รับแสงเพียงแค่ สาม สีเท่านั้น นอกจากจะมองเห็นสีสันได้มากมายหลายเฉดสีแล้ว